มือนี่มาขุดหลุมสองหลุมสุดท้าย สองหลุมแต่ว่าเฮ็ดอัน ห้องน้ำ ห้องน้ำสี่ห้องนั่นแหละ ความลึก สี่สี่ทอสี่ทอกับทอละห้าสิบเซน สองเมตร สองเมตรแต่ว่าเสียวลงร้อยแปดสิบร้อย ร้อยเก้าสิบจงไว้สิบเซน ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสิบห้าเซน ที่ ที่สุด สิบห้าเซน ยายสอยายสอเอาคู่มาได้ยายสอ
กรรมกรเอาเอาคู่มาให้
เฮ้อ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  บุญนักสักไง ทำที่ปลดทุกข์ เนี่ยขุดส้วม ขุดส้วม ชื่อวัดบุรพาวิทยาราม บ้านทลาด เอาบุญ เอาบุญสร้างบารมี เอาขู่กัน เดี๋ยวคู่ขึ้นเสียตัว
อืม
ให้คู่ห้อง อืม ได้การอยู่ได้การอยู่ อ้าว
สำลีนี้เด้อบักห่านี่
จวดจัด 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 โอ้
ฮ้อนบ่ครับผม
วาย เริ่มแล้วเริ่ม
เอาแล้วจวดเดียวเด้อกลมตักกลมตักอะ
เริ่มเดือดแล้ว แต่มันหมอกันเริ่มเดือดแล้ว ลมหมดงอ จวดจัด เรามาดูวิธีขุดส้วม เอาบุญน้ำกันเด้อผู้เบิ่ง YouTube
มันแต่อยากได้เห็นเนาะ ใครล่ะหลวงพ่อไหนนอนเนี่ยหั่น
ฮะ
แน่น้อย
มามาคุณแม่ มามาเอาบุญเอาบุญ อ่า
มาสวด
ลงก่อนนี่
ตรวจจัด
นั่นอันนี้แหละเสื้อกันเดี๋ยวหาหาคุกมามา
เอาคือมีขี้ตม
มันนั่นเขาจะเอาน้ำอันบา น้ำมามันไว้
ว้ายอยู่ว่า ปีเปียดปี
ที่แรกเกิดเปียดแน่ละ
น้ำเจ้า ขังเอา ขังเอา
เอาไปใส่เขาเย็บปีนเลยไปใส่ดังบ่ก่อน
เอา
เว้ากันว่าล่ะก็ผู้อยู่เนี่ย ออกจากหัน ออกจากหันความหมาย นี่ไหมล่ะ
สิบห้าเส้น
โอ้มันจะบ่เป็นแต่เมียดีจ้า โอ้เขาก็จะ แต่มีไหมเขาเอามากระแตงไว้ให้ซื้อๆได้ล่ะสิกระได นี่มันมันมันบ่แน่นนี่มันบ่บ่จะอยู่ เอาเอาจับเบิด เนี่ย ได้ยินได้ล่ะ
โอ้นั่นละมันแห้ง
ไม่ถึงงานลงผมสิลงดีกว่า
แต่สามจึกแต่นั้น
ฮะ ได้ยินบ่ อันเอาดึงขึ้นมากกันไปเข้าทั้งเทิง มันจะได้ลงเอานั่นละ มันสู่ลง มันไม่เท่าคุณบ้านนี่
เอา โอ้
จะซักลงก็ใส่แห้งบ่แห้งเลยเนาะ
โอ้ยเพียงของโตแหละ นั่นเพียงไปบอกเป็นอะไร ไอ้ปี
นั่นนั่นค่ะ
เรียกไปบ้าน มารายงานเขาเขากระจายเข้าว่าไง
เต้ามันกินก่อนนะ
เอา
พ่อใหญ่วิ่ง
เก้าหุ่นบ่ถือหรอก
มวนบ่หมอลำหมู่บ้านเนี่ย
วัดพระอาจารย์ก็แน่นอนแต่ว่า
ฮะนอนบ่
สิได้ได้ตะเว ได้แล้ว นั่นไม้มัน ยางบางดูไม้มัน
สองเมตรประมาณสิ
นั่นละไม้สองเมตรวัดมาแล้วสองเมตรพอดีเลย
โอ้ยร้อยแปดร้อยเก้าสิบก็ได้
เอาเอาเอามายังบ่
เออ อันนี้ท่อท่อพอดีได้เอากับท่อพอดีได้เสมอ
ยังเดี๋ยวนี้
ท่อสี่ท่อนะอันนี้วัดแล้วนี่ ไม้นี่
เดี๋ยวร้อยเก้าสิบก็ได้ โอ้
บ่พันบ่พันบ่พัน
วิ่ง
สามคนเด้อลงให้จบเลยเด้อนั่น
นี่โอโอ เอาถังนี่ไปใส่ไอ้มัดใส่เสียกให้ จังบ่ได้ คนใหญ่แหลมแล้วจังบ่เมื่อย
สามพี่น้องนี่เอาให้จบเลยบ่นี่
นั่น นั่นเสียกอยู่นั่นอ๋อตีนธาตุ
โอ้หาหน่วยไม้มานำเด้อ
ได้ได้ได้
ทีนี้แกก็ไว้กินเนาะ
เฮ้ย
ทีนี้ผมมองคือแก่คักว่ะ
น้อยจังไหนมันเผาอย่างไหนมันว่าน้อยอยู่
เอ๊ะฟังพวกเล่นน่ะพ่อใหญ่บริการบ่
เที่ยงโอ
ครับ
ก็แต่รับเม็ดไม่แยมด้วยดิ
นั่นน่ะเอาไหมโอ้นี่ไม่ นี่ไม่ไม่ผมวัดมาสองเมตรพอดีเลย
สองเมตรพอดีเห็นปะ
ครับ พอทอมันหาสิบไปวัดดูละ
มัน
โอ้ยได้แล้วโอ้ยไก่ต้น
สำเนียงเนาะเอาสำเนียงเนาะ เนี่ยสอง
ไก่ต้น
นั่นแล้ว
สองเมตรสำเนียงเนาะ
พอดี ครับ
ครับ
เขาเอาก้อสิบพอดีเอาโอเค
พอดี
บันไดต้องพ่อขึ้น
เชี่ยเชี่ยไป
เอาไปเอง
โอ้ยคอนึงตัวนี้ห้อง
ป้า
คอนึง
ที่ไหนไปเอง
ปุ่นปุ่นปุ่น
โอ้ประตันทางอยู่นะเว้ย
ปุ่นเทพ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 ถม ปล่อยลงไป
มา
เมาว่าเราวันเนี่ย
ไม่ใช่สอนสเวง
ครับ
มาครูมา
เฮ้ยเอง
เมาแล้วเนาะ
จะกินน้ำเขาเป็นยังไง
จนว่ารถกูตกคลอง เก็บ
ฮะ
รถตก ทับรถทับเก็บมาอะไรอยู่
มัดเป็นฟอร์ดไม่โอ้ยังไม่เจ็บมือ ฟอร์ดเจ็บไม่จะดี
เอา
โอ้จะให้บ่อน้ำใส่จ้ะ
ท่านบ่มีไอ้ที่ว่าร้องเพลงยังหรอเนาะ เนี่ยแตกขึ้นไปเลย
นั่งบ่ได้นี่
สำบายนั้นมันบ่แม่นบุญตัว เมียงหน่อย ทางบุญ เอาเนี่ยพี่ตรวจจับ
มันหนักน้ำ
แต่เมีย พี่ผู้มวยอาชีพ
ไปเอาของปูนมาลงหมดน่ะ
พี่มวยอาชีพมาไป
บ่ได้นี่กัดบ่ได้
คือยังอยู่เลิกแท้
เอาเนี่ยพี่
มันเป็นสิ้นนั่นแล้ว
หมดเลย
นี่ก็ดีแล้ว
มีอันเดียว
น้อย
หมดเลย
บ่น้อยเอาบักหลาย
หมด
ตัดขาเลย
ไม่ใช่ว่าจะใส่ละ
นี่เดี๋ยวนี่
มันอยากน้ำเนาะ ไปเยอะๆๆกับมันล่ะ
ไม่เคย ตายทั้งคนทั้งหมด
เอา
มือกับตักบาตร เนี่ยว่าจะมาเรียนไปหาตายหาแตกที่หยังบ่เป็นเกี่ยวเจ้าของฝันไว้ว่าซั่นว่า
ไปยังไปเบิ่งมาลำ นี่เป็นเกี่ยวกับเกี่ยวเลย
ไอ้นี่นะ
บ่ได้เกี่ยวเกี่ยวใช่ไหม
ได้
นั่นแหละก็สิว่าถ้าเป็นตามใจ
เพิ่นคิดว่ามันสิมีหินมั้ง
มีอยู่แล้วเนาะ
ขอดเปียก
มันหอด
เปียกบ่ขอดเขาเจ้าขอดเลย
อ่า มันเป็นหลายห้อง ห้องน้ำโรงพยาบาลตัวเปิดกันด้วย
ไม่เบี้ยเกี่ยวเปียกเลย
เดี๋ยวนี้
เปียกแล้วได้ไปอยู่มองแห้ง
ทำบุญหลายเนาะ
ๆเขาว่ามีบวกกล้วยเลย
ทำบุญหลายเป็นที่ตัว
โอ้
เอามันไม่ นี่ใช่ โอ้ยเป็นทอหมดเลยน่ะ
ไปยังเขาแข่งกันนี่นักหนักกัน นี่แต่น้ำนะมันขี่
เต็มๆเลยนะ
อ่ายังไง
แต่ว่าตั้งลำงามงามไหมเกี่ยวกันโคมไฟอะรถ
โอ้ผู้ใดคือเล่นน้ำมันเป็นสิ้นวะ
ไปแหลม
เย้
เห็นน้ำมันจะทิ้ง
ไปอยู่ในหันบ่เรียนนี่แล้วกูเจ็บ
น้ำเพ่งอยู่บ่องวัน บ่บ่นั่นไหม โอ้ยใส่เนี่ยฮะ โอ้ยใส่
อันอันนั้นน้องพ่อไปเลย
เอาให้ไป เออ
บ่ฮู้ละ
โอ้
โอ้บ่กู้ก็บ่กู้ตั้งไว้นี่แล้วเขาก็ง่ายมากเลยมองเฮ็ดมง
มีข่าวเขา มีข่าว
บ่เก็บมือ เขาลากมาตั้งไว้ในมือโม่นี่ละ เลย เขาบ่เรียนเด้ว่าซั่น
ตรงกันหรอ
เดี๋ยวนี้ก็เลี้ยวเลี้ยววันนี้เขานี่ไปดึงพ้นก็ได้ ดึงผ้า
พวกหมายผู้เว้าอยู่ได้เป็นไง
เออว่าเราได้ตัวนี้
มันจะค่อย
โอ้
เสียงมาดังดีวะ
บ่ดีถือว่าบ่บ่ดีบ่ดีบ่กี่ไร่
อ้าว
จ้างเลย
ฟังดูไก่ดังดีอยู่ ดูไก่ที่เป็นไงท่าน
เพราะว่ามันเป็น อยู่มุมไหนบุของประเทศไทยบุคือหมู่
ไปเอง
อ้าว
หนักใช่ไหม
นี่กูจะสั่งให้บ่
โอ้ยมันถึงแป้งมาสิดอก ถึงแป้งก็ถึงไฟสิดอกคน
โอ้
คนขาวเป็นคนเป็นคนโบกมันเป็นหาดเด้
เปลี่ยนเปลี่ยนท่าน
ไปเรียนสิลงติ
เปลี่ยนปฐมออก
เพื่อนเนี่ยแห้ง
คณะใด
เพื่อนใครเนี่ย
อีสาน
แห้งยิ่งดีนะ
อีสานนครศิลป์
อมมันมีแต่เด็กหน่อยเนาะ เด็กหน่อยสิบแปดสิบเก้าปีเนาะ
อีสานนครศิลป์นี่ตื่นคนหลายบ่ คนหลายบ่
บัตร
วัด
บุญไงบุญของขึ้นเนาะ
มหาชาติเนาะตั้งแต่ปีแล้ว มันติดอยู่มหาชาติ
เขาจะได้พักเล่นกับของเราก็ แดง
ฮะ
บัตรบัตรบัตรละห้าบาท
บัตรบัตรบัตร
บัตรให้ดาว
โรเบิร์ต
พระเจ้ากินของ หาให้ หาให้เราหนึ่ง กินของข้าว ยกไปเลย
ความลง ความลงจากพวกมา บันไดนึง
โต๊ะนะ
ใส่พ่อ
ใกล้เลย
ยกบางนี่
นี่เลยเฮ็ดนี่เลย มานั่งสอดดิ
คันบักไปยามบักนอนว่านะ
เกี่ยวว่ามีสีให้ดำ นี่บอก ยกเกี่ยวเกี่ยวยกอันใส่ดำไม่ห้อนนะ
นี่เรียกพับพื้นที่น้อยจังบัด
อีสาน
ตะเกาด้วยล่ะ
บักนี้เป็นนายทุนไงตัว บักเจ้าของวง
เที่ยหน่อยปะ
เป็นคนไทยเนี่ยบัก เงินบ่อึดเนาะ
เที่ยว
เงินมันหลาย
ผมเนี่ย มันเชี่ยของ
เพชรลำเพื่อนเตี้ยผมมีหอดไฟ แม่ไฟห้าหกดอกนึง
ว่าง
เพชรลำเพื่อนผมมีหอดไฟอ่ะ
ไม่ใส่
อยู่ บ้านดอนบ้านนั่นมองไฟมือ
บ่มีไฟ
มีอยู่ไฟบ่หลายนะ
โอ้บ่บ่ถม
บ่สม
โอ้ แต่ว่าเวียงสีหรอก
เสียงเสียงเขาให้เปิดให้แห้งแต่ของบอกควันลงไหม บอกผู้ใหญ่บ้านไหม
มันดังแง่
ควันลงควันลงพนะว่าบอกกัน โอ้
จะว่าพยาบาลบักเจ้าของคณะว่าซั่น
งานแล้วที่
ที่แรกดังแห้งแห้งควันลงมายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มาซั่นน่ะ หมดเลย
ก็มวนเบิดมวนเลย
ตอนตอนร้องที่แรกเปลี่ยนว่าผู้ใดบ่มาเสียใจว่าซั่นว่า <laughs> ตุ่มตุ่มอยู่พูดดังแห้ง โอ้ยเขาอยากให้ดังแห้งเจ้าของให้ควันลงมาเลย
ปลาจูคุอะไรเนี่ย
เปิดมันเตะขาดเป็นหยังเนาะ
ครับ
ฮะ
ควันลงควันลงอันนี้พะนะเอายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พะท่านว่า
เห็นมุนี่ล่ะมาล่ำ
เอาเนาะโรเบิร์ตมานอนเย็นๆนี่แล้ว
โอ้ เพชรลำเพิ่นบ่มีงานเด้
ถึงเลขต้น
เพชรลำเพิ่นบ่มีงานได้มื้อนั้นมื้อนั้นนั่น ล่ำล่ำมื้อนั้นอยู่บ้านนั่นม่วงน้อยแล้วก็
โอ้เอาไม่เบ่ง
ล่ำอีกขอนแก่นแล้วก็ก็แล้วโลดเนาะ
โอ้
เหลืออยู่บ้านแสงดาวพุ่นหมองมันหุ่ง
โอ้โห อย่างตายบ่
ผู้ผู้ผู้พินิจผู้พินิจผู้พิจารณา
ไอ้นักเรียนของผมอ่ะ
โอ้ยเปลี่ยนยังไง
จะเลี้ยวแล้ว
โอ้ โอ้โห หลายนะมันนะให้เราโอ้เลยอยู่น้ำมันเท่ากัน เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ ไม่ใช่เงยหน้าขึ้นมาละเดี๋ยวมันกองก้นผุดผุดอาเด้ เมาเด็ดขึ้นมา มันเมา เด้
โอ้ยมันจะน็อกแล้ว
มาเลยเว้ย
เอาบัดนี้มันเป็นสิ้นลงไปวันนี้ไหม
โอ้
มาแบบไหน
ตายชั่วโมงชั่วโมงพ่อพ่อชั่วโมงบ่เนาะบัดนี้
มามาใส่ไว้ไว้มา ได้อยู่ดอกมั้งไปยี่สิบเอ็ด
แต่อากาศร้อนกับแห้งเหรอ
เมียเพิ่นอยู่บ่
พอไปไม่แล้ว
ใจเย็นเย็นเย็นกันมา ฟังฟังเบิ่งเบิ่งสังวาสก่อนเบิ่งสังวาสก่อน
ถึงมาหายใจอากาศบริสุทธิ์กันมาเจ้า ใจขาดเด้
ญาติตำรวจ แจ้งเพิ่นได้เพิ่นว่า คนคนสะดุ้งน้อยสะดุ้งไง สะดุ้งน้อยมันบ่ได้หยังดอกมันแต่จิ้มขี้เล็บให้กันเท่านั้นล่ะมันไปคุย สะดุ้งสะดุ้งน้อยมันได้จะแก้มขี้เล็บ
เอา
โอ้อย่าไปบืนให้มันเด้อ
อย่าคือพ่อใหญ่สอเด้อว่าเตี้ย
ไม่ยังเจ็ด เจ๊หนัง เจ๊ถึงใส่สองทบลง โอ้ยมัน ก็ นายที่นะมาเฮ็ดขังมันเลย นะ
ไป
นี่เนี่ย ว่าคุณ รอดสิ ว่าว่ามันเป็นน็อตเอา เจ็ดสิบเจ็ด อ๋อ
ควันงามเลย
มาใส่รถครับ
เออล้างน้ำ
เอาเอา
สองถัง
มาเรียกเบอร์กับนี้ขึ้นล็อกหัน
โอ้
น็อตเบอร์อ่าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดกันเลย เอาเอาเจ้าแล้วพร้อมกันแล้วท่าน แล้วพ่อประสานนี่
อันนี้สิเลี้ยวแล้วเนาะ
เอาอัน อันมูนั่นเขาเคยเตรียมน้ำเขาหน้าเฮ็ดผู้ที่เส้นไม่ใช่ผู้
เอา โอ้
เฮ็ดกึ่งกลางกึ่งกลางกึ่งกลางอยู่หันเดี๋ยวพอออกมาสอง
นี่เอาไม้เอาไม้ย่างมาดู โอ้
ฮะ
เอาไม้ย่างมาดูเอาไม้ย่าง
เอาเขาจะไถหน้าตัวละบะ
พอแล้วพออาจารย์
พอแล้วเนาะ
เขาจะไถทับไป
พูด พอดีแล้ว
พอ พอเดี๋ยวเนาะ
ครับ
เอา
เอาก็ไถไปสิรถหยัง
โอ้เอาบันไดมาบันไดมาหัวใจเต้นที่เขาที่เขาแล้ว
เราไม่เห็น
ยี่หลีเด่น
หมู่บ้านเป็นหยังก่อว่าง
คือยังหัวใจแล่นเต้นมาทันเนี่ย
แจ้งสุด
เอาให้เอง
พักรับมันดิ เป็นพักรับอยู่สิ
เอากูประก่อน
เอาให้ยัน
ใจใส่ ไอ้ดีวัน
เอา
คือมันแต่แพ้ด้วยตากันแล้วสนะ เอาเล่น
โอ้
ตัวหากันตัวไก่กันหน้าว่าเอาตัวเร็ว
มาแล้ว
ครับขึ้นมากราบ
โอ้แล้วไงมี่
ไปได้คุณอยู่ห่างๆมือหรอก
ไงมี่ โอเคแล้ว
คุณอยู่ห่างๆมือแล้วมาเดียวไง
แต่นั่นวะ แล้วย้อน
โอ้
ว่าเนี่ย
สิบห้าเส้นสุดท้ายที่เรา
โอ้ยพอยังมีมาแล้วอีนี่วะ
เอาลงลงลง
ของพญามี
เออของพอยังมีเนี่ย
ขุดไว้ตั้งร้อยกว่าเส้นเนาะ
เลิกอยู่ตอนนี้
สี่
ร้อยหกสิบแล้วเราคุณไว้วะ
สองเมตรเนี่ย
อืม
มันสีทองสิโรนี่
สีทอ
สี่เนี่ย
เฮ้ยของแมนเลยไหม
บ่ของแม่นแล้วก็สองสามอันลงแล้วแล้วก็สาม
สีทอ
เออว่าเลยอ่ะ เดิน
ดึง
คือว่าสามทอแล่นเสียกันรถ
ฮะมันได้ออกมาหรือไหม
ด้วยกัน
สามทอแล่นเสียกันสิ สายหน้าเลยไหม
อันนี้เขาเขาจะไปเงี้ยนแนวนั้น
เออแจ้งแล้ว
มันนอนจะไปเงี้ยนนะ อันมันเกี่ยวทอดอย่างก็เตรียมเร็วเหมือนกัน
ฮะสำเร็จแล้ว เอาโบกสวมลงเรียบร้อยแล้ว
มันจะไม่ได้มาอีก
สี่โบก
มาเนี่ยมันไก่
สำเร็จเสร็จสิ้น
มันยังหน่อยหัว
โอ้
ก็วิตุ้มนี่ลงไป
แกนมุมนี่นะมุมทั้งดาบทั้งอยู่นี่มุมทั้งก้น
ก็ คู่ไม่หนีอย่างนี้
เพื่อว่าตายง่ายมัน
เอามองลง
เอา
มาทีหลังก็สิง่ายนะ
แต่ไปหามาใส่เดียวรถ
มันได้ไหน
คนแห้งไรพอน้ำเนี่ย ระวังเด้อระวังเด้อพอน้ำ
ก่อแบ่งครึ่ง อืมเป็นห้องแล้วบัดนี้ เอื้อนกระฉาบได้ ห้องน้ำมันมีสองห้อง ฟังคุณสี่ห้อง